อยู่วงการ แปด ปี คนจำชื่อไม่ได้ บ้านจิณณ์ จิณณะ พิสูจน์ฝีมือ ลบคำครหาเป็นพระเอกปลายแถว เรียกว่ากำลังเป็นที่พูดไม่น้อยสำหรับจิณณ์ จิณณะ หนึ่งในพระเอกจากเรื่องเสาห้า ที่กระแสดี จนทำให้หลายคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับจิณณะนวรัตน์ชื่อเล่นจิน เป็นนายแบบนักแสดงชาวไทย สังกัดช่องเจ็ด มีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกคือ ยอดมนุษย์ดาบเทวดาจินเข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยได้ไปเทสหน้ากล้องภาพยนตร์ และมีผลงานถ่ายนิตยสาร จนได้มาเป็นนักแสดงช่องเจ็ด จากหนุ่มคิวเข้มคนหนึ่งที่ถือป้ายเดินตามดารา แต่ถึงวันนี้จิณณะนวรัตน์หรือจินไม่ได้ทำงานลำบากเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะเวลานี้เขาเป็นดารานักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสีอย่างเต็มตัว ปัจจุบันจึงมีผลงานละครออกสู่สายตาผู้ชมทางบ้านตลอด และเคยฝากผลงานในฐานะพระเอกเต็มตัวอย่างมหาหิน ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาด และสำหรับแฟนละครของช่องเจ็ด คงจะคุ้นหน้าคุ้นตา และฝีมือทางการแสดงของหนุ่มคนนี้เป็นอย่างดี เพราะจินเข้ามาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมา แปด ปีแล้ว จินมีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่อง และเรตติ้งไม่เคยต่ำกว่า ห้า การันตีฝีมือของพระเอกหนุ่มคนนี้ ตอนที่รู้ว่าได้เล่นละครเรื่องแรก ผมดีใจมากแต่เป็นการดีใจได้แค่นิดเดียวจริงๆ เพราะไม่รู้ว่าจะต้องไปเล่นละครยังไง คิดทันทีเลย เพราะผมไม่เคยเล่นละครมาก่อนเลย หลังจากนั้นก็เล่นละครมาอีกหลายเรื่อง แต่กว่าจะเข้าที่เข้าทาง ก็เป็นเรื่องเจ้าพายุ ประมาณเรื่องที่สี่ ผมเริ่มผ่อนคลายจากการทำงานมากขึ้น เพราะปรับตัวให้เข้ากับการทำงานได้ และเริ่มรักในอาชีพนี้ เพราะจากที่เคยคิดว่าจะแค่หารายได้ไปซื้อในสิ่งฟุ่มเฟือยที่อยากได้ ก็เริ่มเอามาดูแลครอบครัวได้ เลยต้องจริงจังกับอาชีพนี้ ใส่ใจกับการทำงานมากขึ้น แม้จะเล่นละครกับช่องเจ็ดมานานถึง แปด ปี แต่จินยอมรับว่าไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ซึ่งพระเอกหนุ่มบอกความรู้สึกกับเรื่องนี้ให้ฟังว่า ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องดังไม่ดังนี้เลย ผมโฟกัสแค่การทำงานจริงๆ อยากให้งานของผมมันออกมาดี แสดงดีขึ้นเรื่อยๆ ผมไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นดารา ผมมองว่าตัวเองเป็นนักแสดง เพราะได้มาอยู่ในจุดที่มันก็ว้าวแล้วสำหรับตัวผมนะ ได้เท่าทุกวันนี้ผมก็ภูมิใจในตัวเองแล้ว ซึ่งผมก็ต้องสู้กับตัวเอง เพื่อให้ไปได้ไกลและดีกว่านี้ให้ได้